ยาลดความดัน 2 กลุ่มนี้ชะลอไตเสื่อมได้ดีสุดๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงอยู่และต้องใช้ยาลดความดันอยู่นะคะ วันนี้พี่กานต์จะพาพวกเรามารู้จักกับยาลดความดัน 2 กลุ่มที่ช่วยชะลอไตเสื่อมนะคะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ว่าจะได้ไม่ป่วยนะวันนี้เนี่ยพี่กานต์ได้นำนะคะยาลดความดัน 2 กลุ่มนะที่ไม่เพียงแต่มีข้อดีในเรื่องของการลดระดับความดันในเลือดของเราแล้วนะคะ แต่ยังสามารถที่จะชะลอการเสื่อมของไตได้อีกด้วยนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาภาวะไตวายไตเสื่อมที่เกิดมาจากความดันโลหิตสูงนะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนจำเป็นจะต้องใช้ยาลดความดันนะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมียาที่ใช้ที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาตัวไหนและได้ผลดีมากที่สุดนะคะแต่วันนี้เนี่ยพี่กานต์จะพาพวกเราเนี่ยมารู้จักกับยาลดความดัน 2 กลุ่ม ที่จะช่วยพวกเราเนี่ยชะลอไตเสื่อมฟื้นฟูไตได้ดีมากๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับยาลดความดันกลุ่มแรกนะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่ายาลดความดันในกลุ่มของ ACEI นะคะ เดี๋ยวพี่กานต์จะใส่ตัวเต็มเอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ ACEI นะคะ หรือ Angiotensin Converting Enzyme Inhibitor นะคะ ยาความดันกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดความดันนะคะ และสามารถที่จะช่วยเพิ่มปริมาณเลือดที่ไปเลี้ยงไตได้ดีอีกด้วยนะคะ ช่วยชะลอไตเสื่อมนะ เจ้ายาลดความดันในกลุ่มนี้นะจะลงท้ายด้วย PRIL หรือว่า PRIL นะคะ อย่างเช่น enalapril captopril lisinopril fosinopril นะ พี่กานต์จะให้ชื่อยาเอาไว้ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ ลองไปเช็คกันดูว่าเรากินยาความดันกลุ่มนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเจ้ายาความดันกลุ่มนี้เนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยเราลดความดันแล้วยังช่วยบำรุงไตได้อีกด้วยนะคะ และยาความดันอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ กลุ่มที่2นะ อันนี้เนี่ยเรียกว่ากลุ่ม ARB นะคะ หรือเรียกเต็มๆว่า Angiotensin Receptor Blocker นะคะซึ่งเจ้ายาตัวนี้เนี่ยจะไปออกฤทธิ์บล็อกเอนไซม์ที่จะทำให้หลอดเลือดหดตัวนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่หลอดเลือดหดตัวนะ หดตัวทั่วร่างกายจะทำให้เราเนี่ยความดันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เจ้ายาตัวนี้จะไปบล็อกตรงนี้ไม่ให้ทำงาน ก็เลยทำให้หลอดเลือดเนี่ยไม่มีการหดตัวหรือว่าหดตัวน้อยลงนะคะ ซึ่งจะทำให้ระดับความดันของเราเนี่ยลดต่ำลงได้นะคะ ซึ่งยาในกลุ่มนี้นะจะลงท้ายด้วยซาแทนนะคะ อย่างเช่น losartan valsartan irbesartan candesartan นะคะ telmisartan ตัวอย่างชื่อยาเนี่ยเดี๋ยวพี่กานต์จะเขียนเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ พวกเราไปตามเช็คกัน เอายาของตัวเองมาดูแล้วก็ลองมาเช็คดูนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณหมอจะเป็นคนเลือกให้เราเลย ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มมีปัญหาในเรื่องของไตเสื่อมและมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วยนะคะ ก็จะเลือกยา2กลุ่มนี้เนี่ยเป็นยาเริ่มต้นเลยสำหรับการรักษานะคะ แต่มันก็จะมีแบบบางคนว่าทำไมคุณหมอถึงไม่เลือกให้เราอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาหลายๆอย่าง เพราะว่าเวลาที่เราใช้ยา2กลุ่มนี้เนี่ยถ้าใช้ติดต่อกันไประยะเวลานานๆ สิ่งที่จะตามมาก็คืออาจจะทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดเนี่ยสูงขึ้นมาได้นะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของโพแทสเซียมสูงเดิมอยู่แล้ว ในช่วงแรกๆหมออาจจะไม่สั่งจ่ายยาตัวนี้ให้นะคะ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของหมอนะคะก็ลองไปเช็คกันดูนะว่าเรากินยาความดันเหล่านี้หรือเปล่านะคะ และพี่การอยากฝากอีกนิดนึงสำหรับหลายๆคนที่ไม่กล้ากินยาลดความดัน เพราะว่ากลัวว่าจะทำให้ไตเสื่อมนะคะ เน้นย้ำว่ายาลดความดันจำเป็นมากๆเลยสำหรับการดูแลไตนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ความดันโลหิตสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ อันนี้จะยิ่งทำให้เส้นเลือดเสื่อม และทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงไตเสื่อมได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยาลดความดันจำเป็นจะต้องกินนะคะ เพราะว่าเขาไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องของการลดระดับความดันในเลือดนะคะ ป้องกันภาวะเส้นเลือดสมองแตกแล้ว ยังช่วยชะลอไตเสื่อมได้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ว่าจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ